ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพันพึงเรื่องแม่นวลน้องโยโย่อากาศสวัสดีครับอยู่กับพี่แรดนะครับ กับเกม fishing god นะครับผม เกมยิงปลา มหา สนุก วันนี้มาทุน 1,000 นะฮะ แตกดีไม่ดีไม่รู้ อัดไปก่อน อัดไปก่อนสักเบ็ด10ลั่นๆไปก่อน เดี๋ยวหาตัวยิงก่อน ลั่นๆไปก่อน ลั่นๆไปก่อน อุ้ย มา ประเดิมที่600ใจเย็นนะค่อยยิงนะ เล็งยิงตอนเมื่อกี้ได้ไปแล้วผมว่าไม่ได้แล้ว เป็นไปไม่ได้นะที่เราจะได้
Dragon King Treasure.
เขาเรียกอะไรนะ ได้กระพุน2รอบติด เป็นไปได้ยาก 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 แต่ถามว่าเป็นไปได้ไหม ผมก็เคยทำได้นะ
All the wealth of the ocean belongs to you.
นี่ไง ยากอะไร
You can become a king now.
อ้ายมาอีก4มั่นใจ แล้วค่อยมาเล็งยิง
All the wealth of the ocean belongs to you.
นี่ไงมาอีก 4 2,000 แล้วว่ะ อย่าหลุดนะฮะ อย่าหลุดนะ อย่า หลุดโฟกัสค่อยๆยิงไป
You can become a king now.
ค่อยๆยิงไป อย่าหลุดโฟกัส โอ้ย มังกรตัวนี้ใจดีเว้ย เอา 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 เหลือ500แล้ว รวดเร็วเหลือเกิน ตกปลาใหญ่ก็ต้องใช้ เหยื่อที่ใหญ่นะฮะ
Dragon King Treasure.
นี่ขึ้นไป 3,000 แล้วว่ะ เราน่าจะลดเบ็ดนะเมื่อกี้นะ ขึ้นไป 2,000 เราน่าจะลดเบ็ด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยิงต่อได้ ยิงต่อได้ ไม่เป็นไร เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เว้ย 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 เอ้ย 700 สัตว์ ลำบากละ เริ่มลำบากละ มาได้กำไรแล้วควรออกนะ อย่างที่บอกนะ ยังไงซิ
Please stop!
โอ้ถ้ากลับมาพันนิดๆนี่ผมออกแม่งแล้วนะรอบนี้นะ บอกทุกคนได้นะว่ากำไรให้ออกผม ยังไม่อยากออกอะมันเก่งเกิน
Stop it! Let me go, please!
ต้องหลุดไหมผมได้สักตัวบ้างดิ Let me go please เฮ้ย
See you again.
You get โอ้โห มาจริงดิ
Please have mercy.
โอ้โห
Let me go, please!
โอเคอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ ไม่น่าเกลียด เท่าทุนนะเท่าทุน โอ้เมื่อกี้ขึ้นไป 2,000 เลยเสียดายว่ะ ถ้าเล่นเองเล่นปกตินี่ต้องออกนะฮะนี่ไงต้องออกไงนี่ไงนี่ไง หน่อยอีกหน่อยแตกหน่อยออกเลย จริงสัญญา สัญญาเหมือสายัน
Oh no!
ตัวนี้แตกพอนี่ไงปูเลเซอร์มาเลยปื้อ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 เร็ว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  จื้อเข้าให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
Dragon King Treasure.
บอกเลย2,100อะ ลดเบ็ดเลยอะพอแล้ว พอแล้ว
All the wealth of the ocean belongs to you.
เอาไม่มากเอาไม่ไม้นี่ ไงโอ้โหเหี้ย 2,000 ออกเลยนะ เดี๋ยว 2,000 ออกเลยนะ
Please have mercy.
ได้แล้วเราจะลดเบ็ดแล้วนะ ต่อไปนี้ถือว่าเป็นผลกำไร
So amazing!
ที่ตามมาถ้า
You can become a king now.
มันได้นี่ไง พอใจที่กำไร 1,000 แล้วนะ ต่อไปแตกไม่แตกก็แล้วแต่มันละ ถ้าเหลือ 2,000 ปุ๊บออกนะครับ ตั้งเป้าแล้วออก ซีเรียสฮะได้กำไรแล้วก็ใจเย็นๆแล้ว
Please have mercy.
ถ้าคุณยังเบ็ด10อยู่เราไม่รู้มันจะจ่ายหรือไม่นะฮะใช่ป่ะ ได้กำไรแล้วเราลดเบ็ดเลยแต่ถ้าคุณยังแบบกัดฟันมั่นใจได้อยู่ก็แล้วแต่นะ ไม่ได้ห้ามนะฮะเป่าใครเป่ามันฮะเงินใครเงินมันฮะ เอาผมจะทำอย่างนี้นะสะดวกอย่างนี้ ดูสิเนี่ยนี่เป็นบาทมันยังไม่จ่ายเลย เห็นปะ เห็นปะ
The fortunes favor you, lucky one.
นี่ ไง
Your dreams come true.
โอ้โห ไม่อยากจ่ายอยู่ ว่ะ
Stop it!
ว่ามันจ่ายล่อให้เราเพิ่ม bet วะแต่ผมไม่เพิ่มแล้วนะผมพอแล้วนะ โอ้ ออกเลยดีกว่าฮะกำไรมา1เท่าตัวเน้นๆน่ะ นะฮะได้เสร็จก็ลด bet ไปนะ save ทุน save งบ save อะไรดีกว่านะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วเจอคลิปหน้าวันนี้ไว้เท่านี้กลับสวัสดีลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ